สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้เรามีโปร ไม้มีชื่อนะจ๊ะ โปรพิเศษเลย ไม้สวยๆ ไม้ด่าง ไม้เก่าไม้โบราณมีหลายอย่างเนาะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทจ้า ค่าส่ง เหมาเหมาเนาะ ถ้าโอนระบบโอนเจ็ดสิบบาท ถ้ามีเก็บปลายทางหนึ่งร้อยบาทแบบเหมาเหมานะจ๊ะ จะสั่งกี่ต้นก็ได้ แล้วงั้นเรามาเริ่มต้นที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะ ต้นนี้มีชื่อว่าบันดาลทรัพย์จ้า ไม้สวยๆ โชว์กระดูกเลย ไม้สวยมาก ต้นใหญ่แข็งแรงนะจ๊ะ ต้นที่หนึ่งเนาะ ดูจ้ะแข็งแรงเนาะ ไม้สวยๆเลย ต้นที่หนึ่ง บันดาลทรัพย์นะจ๊ะ ชื่อก็เป็นมงคลเนาะ อันนี้ต้นที่สอง บันดาลทรัพย์เหมือนกันจ้า แต่ต้นใหญ่กับต้นเมื่อกี้นิดนึงเนาะ แต่ก็ราคาก็เท่ากัน หนึ่งร้อยบาทจ้า บันดาลทรัพย์จ้า โชว์กระดูกสวยมากเลย นี่เนาะ ต้นที่สองจ้า หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ไม้เก่าเนาะ ไม้โชว์กระดูกสวยมากเลย ต่อด้วยต้นที่สามมาเลย ไม้ป้ายเนาะ ไม้ป้ายสวยมากเลย ต้นแข็งแรงทำไม เท้ารำไพจ้า นี่ดูสวยสวยมากเลยเนาะ ต้นที่สาม หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะ ค่าส่งเหมาเหมา ถ้าระบบโอนก็เจ็ดสิบบาทเนาะ ถ้า ปลายทางหนึ่งร้อยบาทจะสั่งกี่ต้นก็ได้จ้า อันนี้ต้นที่สี่เนาะ เท้ารำไพเหมือนกัน รำไพป้ายสวยๆเลย นี่เห็นไหม เห็นไหม ความสวยของเขาสวยมาก ต้นที่สี่เนาะ ต้นที่สี่ดูความสวยของเขา ต้นใหญ่มากแข็งแรงก้านแดงสวย เนาะ ต้นที่สี่จ้า ต่อด้วยต้นที่ห้าเนาะ อันนี้อ่า มาแล้วต้นที่ห้านายทองเหม็นเนาะ นายทองเหม็น ต้นที่ห้าเลย นี่เนาะ ต้นที่ห้าให้เห็นกันชัดๆเนาะ ให้เห็นเบอร์ก่อน เพราะว่าต้นไม้มันใหญ่เนาะ มันจะบังเบอร์หมดเลย ต้นที่ห้าเนาะ นายทองเหม็นกัดสีแล้วเนาะ กัดสีแล้วสีมาแล้วจ้า หนึ่งร้อยบาทเนาะ ต้นที่ห้า นายทองเหม็นจ้า ต่อด้วยต้นที่หกเนาะยังเป็นนายทองเหม็นเหมือนเดิมวันนี้นายทองเหม็นเรามีมาสามต้นเนาะ ไม้สวยๆเลย หนึ่งร้อยบาทจ้าไม้เก่าเนาะนี่นายทองเหม็น ดูกระดูก เข้มมากกัดสีแล้วสวยมากเลยแข็งแรงเนาะไม้เราเลี้ยงนอกตู้เนาะแข็งแรงและดูสีเขา หนึ่งร้อยบาทจ้า ต่อด้วยต้นที่เจ็ดเนาะต้นที่เจ็ดก็คือนายทองเหม็นเหมือนเดิมเนาะนายทองเหม็นจ้ะ นี่ให้ดูป้ายก่อนเนาะนะ ต้นที่เจ็ด สวย สวยมากเลย ไม้เก่าเนาะ เก็บสะสมได้แล้วเนาะไม้เก่า ต่อไปมันจะหากันไม่ได้แล้ว ต้นที่แปดนี่สวยมากเลยต้นที่แปดต้นนี้ อ่า นี่ให้ดูความสวยก่อนเดี๋ยวจะบอกชื่อเนาะ ต้นที่แปดเนาะนี่ต้นที่แปด สวยมากเลย ต้นที่แปดเขาชื่อเท้าไกรสอนเนาะเท้าไกรสอนเป็นไม้เก่านี่กัดชมพูมาแล้ว นะ ใบสุดท้ายเนาะต้นที่แปด หนึ่งร้อยบาทจ้า อันนี้ต้นที่เก้ามาแล้วสวยสวยมากเลย บันดาลเอ้ยไม่ใช่เนาะไม่ใช่บันดาลทรัพย์แม่ค้าก็จะมั่วไปเรื่อย อันนี้คือ เศรษฐีมีทรัพย์เนาะเศรษฐีมีทรัพย์จ้านี่โชว์กระดูกสวยๆเลยสีแดงเข้มมากเลย เศรษฐีมีทรัพย์เนาะ วันนี้คนเพิ่งเข้ามาจะเพิ่งแปลกใจนะจ๊ะว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ช่อง บ้านคนมือบอน Garden ไม่เสียงเป็นคุณแม่อีกแล้วลูกชายติดงานจ้า คุณแม่ก็เลย แอบยึดช่องสักหน่อยหนึ่งเนาะนี่ต้นที่ สิบเลยต้นที่สิบเนาะ ต้นที่สิบ เศรษฐีมีทรัพย์เนาะสวยมากเลยแข็งแรง ไม้เลี้ยงนอกตู้ดูความสวยของเขาแล้วเขาจะแข็งแรงมากเลยเนาะ ต้นที่สิบเอ็ด ยังเป็นเศรษฐีมีทรัพย์อยู่เนาะ นี่ สวยสวยมากเลยดูความดูใบของเขาเนาะใบใหญ่มากเลยเนี่ยใบใหญ่ ใบใหญ่มาก ต้นที่สิบเอ็ดเนาะเศรษฐีมีทรัพย์จ้า หนึ่งร้อยบาทเนาะ ค่าส่งเหมาเหมา เจ็ดสิบบาทระบบโอนเนาะถ้าปลายทางก็หนึ่งร้อยบาทจ้าอันนี้ต้นที่สิบสอง นี่สวยมากสายเข้มต้องมาแล้วเนาะอันนี้เข้มมาก มาแล้วสวยมากเลยต้นนี้มีชื่อว่าวังทองเป็นไม้เก่าเนาะดู เขาสวยมากเลยแล้วเขาก็จะมีกระดูกขาวมีกระดูกดำเนาะเม็ดขาวๆเต็มเลยสีเข้ม สวยมากเลย อันนี้ต้นที่สิบสามนี่ยังเป็นวังทองอยู่เนาะนี่เห็นไหมเขาสวยจริงๆนะ นี่ดูดูเม็ดขาวเขาเต็มเลยนี่ดูเม็ดเขาเต็มเลย ต้นที่สิบสาม อ่าดูเบอร์ก่อนเนาะนี่ต้นที่สิบสามสวยมากเลย ต่อไปต้นที่สิบสี่จ้า นี่ยอดมงกุฎ เปิดด่างมาแล้วด่างทุกใบเห็นไหมจ้าด่างฮาร์ปเลยนี่ด่างสวยมาก นี่สวยสวยมากเลยยอดมงกุฎเนาะ หนึ่งร้อยบาทจ้าค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทเนาะระบบโอน ถ้าปลายทางหนึ่งร้อยบาทจ้า อันนี้ต้นที่สิบห้าเนาะนี่ต้นที่สิบห้ายอดมงกุฎจ้าดูความสวยของเขาไหม ด่างมาแล้วเปิดด่างมาเนี่ยสามใบสวยมากเลยแล้วแข็งแรง รับประกันเลยความแข็งแรงไม้นอกตู้เนาะจะแข็งแรงมาก ดูความสวยของเขาต้นที่สิบห้าเนาะ ต้นที่สิบหก นี่ถึงยังจะน้อยแต่เขาก็สวยนะ ต้นที่สิบหกบางรักใหญ่เนาะบางรักใหญ่จ้า นี่หนึ่งร้อยบาทจ้าเก็บสะสมกันไว้เนาะ ไม้ใบกลมหายากนะไม้ใบกลมอ่ะ ทำยากแล้วก็หายากมากเลยนี่เปิดด่างแล้วเนาะ สวยมากเลยบางรักใหญ่จ้า ต้นนี้ก็บางรักใหญ่เหมือนกันจ้าต้นใหญ่ก็เมื่อกี้นิดนึงเนาะ ใครมาก่อนได้ก่อนเนาะต้นที่สิบเจ็ดเนาะต้นใหญ่เลยต้นนี้ หนึ่งร้อยบาทจ้าบางรักใหญ่เห็นไหมเห็นความใบกลมของเขาไหม กลมเป็นเหรียญสิบเลย สวยมาก นี้ต้นที่สิบแปดเนาะนี่ ธาตุบางแก้วจ้า สวยๆเลยหนึ่งร้อยบาทจ้าธาตุบางแก้วเนาะหน้าสวยมากเลย หน้าเขาหน้าเขานี่เห็นไหมหน้าเขาสวยมากเลยนี่ ไหม หน้าเขาชัดมากสวยมากหน้าเขาสีหวาน ผ่าออกมาก็จะได้สีนี้เนาะโอ้ ต่อไปต้นที่สิบเก้าเนาะธาตุบางแก้วจ้านี่เห็นไหมสวยมากเลยนี่สวย ชัดมากเลยต้นที่สิบเก้าเนาะ หนึ่งร้อยบาทจ้า มาสวยๆเลย อันนี้ต้นที่ยี่สิบเนาะต้นที่ยี่อ่ะยี่สิบเอ็ดไปแล้วยี่สิบไม่หยิบซะแล้วไหมคะ อันนี้ต้นที่ยี่สิบเนาะ คุ้มทรัพย์ ด่างจ้านี่ดูเปิดด่างแล้วเห็นไหม แล้วสวยมากเลย คุ้มทรัพย์ด่างนี่หายากเนาะไม่ค่อยมีใครเขาเขาเก็บเขานั่นกันแล้ว นี่ มาให้เห็นเลยซื้อสะสมไว้เนาะคุ้มทรัพย์เนาะ ด่างสวยมากเลย อันนี้ต้นที่ยี่สิบเอ็ดจ้า นี่ เปิดด่างมาแล้วจ้า สวยมากเลยต้นยี่สิบเอ็ดเนาะคุ้มทรัพย์จ้า คุ้มทรัพย์ด่างเนาะนี่ให้ดูเลยสวยแข็งแรงนี่ ดูความด่างของเขาเนาะต้นยี่สิบเอ็ดจ้า อันนี้ต้นที่ยี่สิบสองเนาะ ต้นที่ยี่สิบสองเลยจ้าศิลาเพชรเนาะ ดูสวยมากเลยดูใบล่าสุดของเขา สวยเปิดมาแล้วนี่ด่างไม่รู้กี่สีเลยนะใบนี้ดูสีเขาเนาะ สวยมากเลยศิลาเพชรจ้าหนึ่งร้อยบาทเนาะ อันนี้ต้นที่ยี่สิบสามดูเลยจ้า สวยมากเลย เทเวศนฤมิตเนาะต้นนี้ ที่ร้านเรามีหลายต้นเนาะ ที่สวนบ้านคนมือบอนมีหลายต้นแต่ว่ามันเป็นแบบพอผ่าออกมาแล้วมันแผง เนาะเนี่ยต้นดูต้นนี้นะสวยมากเลย ต้นนี้มีด่างเนาะแล้วก็เอามาเปิดจำหน่าย นี่จ้าเทเวศนฤมิตจ้า เป็นบอนใบเขาเรียกใบอะไรแบบนี้เนาะเขาเรียกใบ ใบไผ่ปะบอนใบไผ่เนาะ สวยมากเลย อันนี้ต้นสุดท้ายจ้าต้นที่ยี่สิบสี่เนาะ ให้ไปดูเบอร์ก่อนแล้วก็ให้ดู ใบที่หลังเนาะเขาใหญ่มากเลยเขาสูง ใหญ่มากนี่เป็นบอนเก่าเนาะนี่ดูดูใบเขานะ นี่ดูดูเขาว่าเขาแข็งแรงนะ เห็นไหมสวยดูใบใหญ่มากเลย เขามีชื่อว่าเท้ามหาพลเนาะ มีต้นเดียวนะเที่ยวเนี้ย หายากมากเลยมันเป็นไม้ใหญ่ แล้วก็ไม้โบราณเนาะสวยดูดูดูจุดดูเม็ดของเขาเนาะดูป้ายดูเม็ด แล้วดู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 ใบนี้เห็นไหม ดูป้ายของเขาสวยมากเลยหลอดใหม่มาแล้ว จ้าอันนี้ต้นสุดท้ายเนาะต้นที่ยี่สิบสี่หนึ่งร้อยบาทจ้าค่า ค่าส่งแบบเหมาเหมาเนาะถ้าระบบโอนก็เจ็ดสิบบาทถ้าปลายทางก็หนึ่งร้อยบาทเนาะจะสั่งกี่ต้นก็ได้จ้าไม่มีบวกเพิ่มเนาะสิบต้นห้าต้นสี่ต้นก็ ราคาเดิมจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆเนาะ วันนี้แม่ก็แอบมาถ่าย เจ้าของช่องไม่รู้ ก็เลยย่องมาลองทำดู ไงก็ช่วยอุดหนุนแม่ด้วยเนาะวันนี้แม่ ของช่องบ้านคนมือบอนขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีจ้า